สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ สวัสดีในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนาย และอย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ จะหมายถึงการเริ่มต้นนะคะ สิ่งใหม่ๆ ไพ่หนึ่งถ้วยถ้าเป็นคนโสด ก็มีโอกาสได้พบรักได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ไพ่หนึ่งถ้วยยังบ่งบอกนะคะ ในเรื่องของที่อยู่อาศัย เคหสถานบ้านช่องก็ได้นะคะ บางส่วนซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน แต่ถ้าใครที่ว่างงานมานานนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย คุณมีโอกาสได้งานใหม่ แต่ไพ่สี่ถ้วยที่ตามขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนว่านะคะ งานใหม่ที่ได้ยังไม่เป็นที่พึงพอใจนะคะ ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ไพ่หมายเลขเก้าสิบสามนะคะ เป็นไพ่นะคะ รูปคุณยายนะคะ เอามือข้างหนึ่ง ปิดตาข้างหนึ่ง นั่นหมายถึงให้เลือกที่จะมองไม่มีอะไรนะคะ ที่สมบูรณ์แบบที่เพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งผู้คนรอบข้างคนในครอบครัวนะคะ งานที่เราทำเพื่อนร่วมงานเจ้านายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เหมือนกับต้องมีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยด้วยกันทั้งนั้น ให้คุณเลือกที่จะมองเดือนนี้จริงๆแล้ว ไม่ใช่เดือนที่แย่หรือว่าไม่ใช่เดือนที่ไม่ดี อิทธิพลของไพ่สี่ถ้วยแต่หลายๆคนมีความรู้สึกนะคะ เบื่อ เบื่อกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เบื่อผู้คนรอบข้าง เบื่องานนะคะ อีกบางส่วนเนี่ย เหมือนกับได้ของที่เรายังไม่พึงพอใจ ข้อสังเกตของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยนะคะ เราจะต้องกลับมาจัดการที่ตัวของเราเองสี่ถ้วยนะคะ ไพ่ The Fool นะจักรวาลอยากจะให้นะคะ คุณปล่อยวางให้มากๆ ไพ่สองเหรียญกับไพ่หกเหรียญในเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ สองเหรียญหกเหรียญเป็นไพ่ของการหมุนเงิน จะมีจังหวะของการเงินตึงมืออยู่บ้าง แต่ด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่หกเหรียญเนี่ย หมายถึงถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือมาให้ ถ้านะคะคุณมีใครสักคนหนึ่งหยิบยืมเงินคุณไปแล้วคุณยังไม่ได้คืน ลองกลับไปไถ่ถามดู เพราะคุณมีโอกาสได้หนี้สินเก่าๆคืนมาอยู่บ้าง อิทธิพลของเจ้าไพ่หกเหรียญเนี่ย อีกบางส่วนเนี่ยเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ มีเงินก็มีเหตุที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป อีกบางส่วนเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ด้วยความใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคุณเนี่ยทำให้เวลาที่คุณเดือดเนื้อร้อนใจก็จะมีคนนะคะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ไพ่นะคะ อัศวินถือถ้วยเป็นตัวแทนของกัลยาณมิตรที่ดี ดังนั้นเมื่อตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลขหกเหรียญนะคะ คุณมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความช่วยเหลือ ได้พบมิตรใหม่นะคะ ได้พบเจอนะคะ คนที่ดีๆ มีไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเดินทางนะคะ ขึ้นมาถึงสามใบเป็นไพ่ชุดใหญ่ด้วยนะคะ ไพ่ The Temperance ไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ The Chariot อีกบางส่วนมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน หรือว่านะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนอีกบางส่วนนะคะ ซื้อยวดยานพาหนะใหม่ก็ได้ ไพ่ The Temperance กับไพ่สองเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภ ถ้าถามว่ามีไหม แม่มดน้อยมองว่าโชคลาภของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ จะมาจากการทำงาน จากน้ำพักน้ำแรงด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่หมายเลขเจ็ดเนี่ย ไม่มีอะไรที่เราได้มาโดยง่าย แต่ความสำเร็จของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ จะได้มาจากความพยายามของตัวคุณเอง และเป็นความสำเร็จนะคะ ที่น่าภาคภูมิใจด้วย โชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าไปทุ่มหมดหน้าตักนะ หก เขาว่าหกเหรียญนะคะ สองเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Temperance เนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของการหมุนเงิน แต่จะให้คุณกับคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนะคะ ยวดยานพาหนะ การเดินทาง ซื้อมาขายไปนะคะ บัญชี ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไพ่ The Chariot จริงๆแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายในเรื่องของสุขภาพดูโดยรวมแล้วก็ยังดีอยู่ ไพ่หมายเลข เก้าสิบสาม เนี่ยนะคะ เป็นเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของระบบสายตานะคะ ต้อลมต้อกระจกสี่ถ้วยเนี่ย ในเรื่องของลำไส้โรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน เดี๋ยวแม่มดน้อยขอพลังงานจากจักรวาลว่าจักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ จักรวาลบอกว่า ตระหนัก ในการทำอะไรก็ตามนะคะ ต้องมีสติเสมอ อย่ามัวแต่หลงกับความสำเร็จที่ได้มา จนลืมไปว่าจริงๆแล้วเราต้องการที่จะทำอะไรกันแน่นะคะ ดังนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสติให้เยอะๆ ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์พอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศล การทำบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้ที่อยากจะแนะนำนะคะ อยากจะให้นะคะ ให้ทานกับผู้ยากไร้คนไร้บ้าน หรือว่าให้ทานสัตว์ก็ได้นะคะ เมื่อทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีไพ่หมายเลขนะคะเก้าสิบสามแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาพร้อมกันในเรื่องของชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตครอบครัวนะคะจักรวาลบอกว่าจะต้องนะคะเลือกที่จะมองปิดตาสักข้างหนึ่งนะคะให้มองแต่สิ่งที่ดีๆของกันและกันนะคะอะไรที่ไม่ดีก็นะคะ มองผ่านไปจะทำให้ชีวิตคู่ของเรามีความสุขมากขึ้นตรงตำแหน่งคู่ครองเป็นลักษณะของไพ่สองเหรียญสองเหรียญหมายถึงคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ของคู่ครองก็ไม่ค่อยจะอยู่กับร่องกับรอยตัวเราก็หงุดหงิดง่ายลักษณะของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเหมือนกับใครพูดอะไรก็นะคะดูแล้วไม่ค่อยจะเข้าหูซะด้วยใครทำอะไรก็นะคะดูเหมือนกับขัดหูขัดตาไปหมดไพ่ The Fool นะคะไพ่ The Temperance เนี่ยจะต้องพยายามปรับสมดุลอารมณ์ของเราให้ได้นะคะปล่อยวางเยอะๆอะไรที่มองผ่านได้ก็มองผ่านไปนะคะ มีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันอยู่บ้างนะคะโดยเฉพาะจะเกิดจากในเรื่องของการเข้าใจผิดไพ่แห่งการเข้าใจผิดขึ้นมานะคะการเข้าใจผิดจะเกิดจากการสื่อสารก็ได้นะคะพฤติกรรมนะคะการกระทำก็ได้ไม่ว่าจะเป็นนะคะของตัวเราเองหรือว่าของใครบางคนในครอบครัวดังนั้นจะสื่อสารอะไรก็จะต้องสื่อสารให้ชัดเจนนะคะไม่เข้าใจอะไรนะคะก็จะต้องไถ่ถามกันแต่ใดๆก็ตามนะคะท้ายที่สุดแล้วคุณก็สามารถเคลียร์กันได้ลงตัวไพ่แห่งการเดินทางขึ้นมาหลายใบนะคะอีกบางส่วนมีคู่ครองนะคะที่อยู่ห่างๆกันไพ่ Twin Flame เนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่เนื้อคู่นะคะแต่ลักษณะคู่แบบ Twin Flame เนี่ย นะคะมันอาจจะต้องมีบททดสอบนะคะเยอะมากสักนิดหนึ่งนะคะอยู่กันไปบางครั้งคุณก็ทะเลาะกันไปนะคะตีกันบ้างนะคะ แต่ไพ่ใบนี้น่ะนะคะเขาบอกว่านะคะต่อให้ทะเลาะกันแทบตายแต่คุณก็นะคะตัดกันไม่ขาดนะคะทิ้งกันไม่ลง คนที่มีคู่แบบ Twin Flame นะคะการมาของคนคนนี้เขาจะสอนให้คุณรักแล้วก็เคารพตัวเองเป็นนะคะเขาจะเหมือนกับนะคะกระจกที่สะท้อนภาพของตัวตนของคุณออกมานะคะเขาก็เหมือนกับคุณนั่นแหละคุณก็เหมือนกับเขาบางครั้งนะคุณมีนิสัยนะคะที่คล้ายๆกันชอบเอาชนะกันนะคะอยู่กันไปนะคะก็เหมือนกับคู่กัดนั่นแหละ สังเกตง่ายๆใครที่มีคู่ครองนะคะแบบ Twin Flame เนี่ยจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะคะอายุที่แตกต่างกันมากๆในเรื่องของฐานะก็ได้แต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานนะคะกำลังรอเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์นะคะถ้าถามว่าจะมีข่าวดีไหมไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะบอกว่านะคะมีข่าวดีนะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่หมายเลข เก้าสิบสาม ขึ้นมาเนี่ยแม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์เลือกที่จะมองให้มองแต่สิ่งที่ดีๆ ส่วนที่ดีๆของกันและกันนะคะ อะไรที่ไม่ดีหรือว่าข้อเสียของเขาบางครั้งนะคะ เราทำมองไม่เห็นไปบ้างนะคะ ให้มองข้ามไปบ้างจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นนะคะ มีความสุข ลักษณะของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเป็นความรู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจอีกบางส่วนนะคะ ตั้งคำถามว่าความรักของเรานั้นเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวหรือเปล่า มันไม่ได้เดินทางมาถึงจุดอิ่มตัว แต่มันเดินทางมาถึงนะคะ จุดที่เรียกว่านะคะ จุดวัดใจแล้วแหละนะคะ ทั้งตัวคุณทั้งตัวเขานะคะ ก็ต่างนะคะ มีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยด้วยกันทั้งนั้นอยู่ที่คุณทั้งคู่จะสามารถปรับตัวเข้าหากันนะคะ ได้หรือเปล่าตรงตำแหน่งนะคะ คนรักเป็นลักษณะของไพ่สองเหรียญนะคะ ลักษณะสองเหรียญเนี่ยนะคะ สื่อถึงคนที่นะคะ เปลี่ยนใจง่าย เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ดูเหมือนอารมณ์ก็ไม่ค่อยจะอยู่กับร่องกับรอยสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่หมายเลขสี่ถ้วยนะ คนรักก็หงุดหงิดง่ายเช่นเดียวกันอีกบางส่วนนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับคนรักเขาละเลยความรู้สึกของคุณ เขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณนะคะ ตั้งความหวังแล้วก็คาดหวังเอาไว้ ไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ลองลดในเรื่องของการตั้งความหวังนะคะ ในตัวคนคนนั้นลงมาสักครึ่งหนึ่งนะคะ จักรวาลนะคะ จะบอกว่านะคะ อยากให้คุณปล่อยวาง ความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ มีไพ่ Twin Flame ขึ้นมา Twin Flame จริงๆแล้วนะคะ เป็นไพ่เนื้อคู่นะ แต่คู่ลักษณะแบบ Twin Flame เนี่ย คุณจะต้องผ่านบททดสอบก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จ Twin Flame นะคะ เขาก็เหมือนกับคุณ คุณก็เหมือนกับเขานั่นแหละนะคะ บางครั้งการมาเจอกันก็เพื่อเป็นการเรียนรู้นะคะ เขาจะสอนคุณให้คุณเป็นตัวตนของคุณที่ดีมากกว่าเดิม คุณก็เช่นกันนะคะ ก็จะดึงส่วนที่ดีๆนะคะ ของเขาออกมาทำให้เขานะคะ เป็นตัวตนของเขาที่ดีขึ้น แต่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วคู่ลักษณะแบบ Twin Flame เนี่ย อยู่ใกล้กันก็เถียงกันทะเลาะกัน เดี๋ยวตีกัน เดี๋ยวคุณก็กลับมารักกันใหม่นะคะ อีกบางส่วนนะคะ ก็วิ่งหนีวิ่งไล่กันอยู่แบบนี้เรื่อยไปนะคะ เขาวิ่งหนีนะคะ คุณวิ่งไล่นะคะ Twin Flame นะคะ การที่เราจะนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ และก็อยากจะให้เขาหรือเธอคนนั้นหยุดที่ตัวคุณน่ะ คุณจะต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน ถ้าคุณรักตัวเองเป็น เคารพตัวเองเป็นนะคะ คุณไม่ต้องนะคะ ไปตามเขานะคะ เขาจะหยุดอยู่ที่คุณ เขาจะกลับมาหาคุณข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าใครที่มีคู่แบบ Twin Flame น่ะนะคะ คุณลองสังเกตดูนะ คุณทั้งคู่จะมีช่วงวัยที่แตกต่างกันมากๆ บางครั้งแตกต่างกันเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะคะ อีกบางส่วนคุณมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรมนะคะ อีกบางส่วนคุณมีนะคะ ความแตกต่างในเรื่องของฐานะ แต่ใดๆก็ตามแล้วนะคะ ดูแล้วก็ยังคงทิ้งกันไม่ลงไพ่ misunderstanding ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการเข้าใจผิด ระมัดระวังในเรื่องของการเข้าใจผิด ซึ่งอาจจะเกิดจากการสื่อสาร การกระทำ พฤติกรรมนะคะ ดังนั้นจะต้องนะคะพูดกันให้เคลียร์นะคะ อะไรที่ไม่แน่ใจสงสัยนะคะ ให้เคลียร์กัน แต่อีกบางส่วนเนี่ยคุณได้ผ่านขั้นตอนเรื่องราวของการมีประเด็น เข้าใจผิดกันมาแล้ว ทั้งคุณทั้งเขานะคะ ยังคิดถึงกันมากๆ โอกาสในการปรับความเข้าใจมีอยู่ในช่วงนะคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน สำหรับคนโสดนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นข่าวดีของคนโสดนะคะ หมายถึงคุณมีโอกาสได้พบรักนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ มีไพ่แห่งการเดินทางขึ้นมาหลายใบ โอกาสในการพบรักของคนโสดนะคะ จะมาจากการเดินทาง ใครที่เป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ออกไปเที่ยวบ้าง ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ไปเดินทางบ้างก็ได้นะคะ จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้พบรัก อีกบางส่วนได้พบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ ตามพื้นดวงมีไพ่ Twin Flame ขึ้นมา Twin Flame ก็คือเนื้อคู่นะคะ อีกในลักษณะหนึ่ง แต่ลักษณะแบบ Twin Flame เนี่ยนะคะ มันจะแตกต่างจาก soulmate แตกต่างจากเนื้อคู่ในลักษณะทั่วๆไปนะคะ การมาของคนคนนี้เขาจะสอนให้คุณรักตัวเองเป็นนะคะ ก็เหมือนกับนะคะ เขาก็คือตัวคุณ คุณก็คือตัวเขานั่นแหละ เรามีความเชื่อว่านะคะ ดวงจิตหนึ่งดวงแตกแยกออกเป็นสอง ต่างฝ่ายก็ต่างนะคะ แยกย้ายไปใช้ชีวิตไปเจริญเติบโตไปเรียนรู้ แล้ววันหนึ่งเมื่อถึงเวลาดวงจิตทั้งคู่ก็จะย้อนกลับมาเจอกันการพบรักนะคะ แล้วก็มีคู่แบบ Twin Flame เนี่ยนะคะ ต้องผ่านบททดสอบค่อนข้างเยอะ บางครั้งคุณก็รักกัน เดี๋ยวคุณก็ตีกัน อีกคนหนึ่งวิ่งไล่ อีกคนหนึ่งวิ่งหนี นะคะ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็ท้อ แต่ใดๆก็ตามถ้าคุณสามารถนะคะ ผ่านบททดสอบของคำว่า Twin Flame ได้คุณจะเป็นคู่รักที่หลายๆคนอิจฉาเลยแหละ คนที่มีคู่แบบ Twin Flame ไม่ใช่ทุกคนจะมีคู่แบบ Twin Flame คุณลองสังเกตดีๆนะคะ ถ้าเรามีคู่รักแบบ Twin Flame เราจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาอายุ แล้วก็ในเรื่องของฐานะบางคนนะคะ มีอายุที่แตกต่างกันเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี คนรอบข้างก็อาจจะมองว่านะคะ ความรักของคุณกับเขาหรือเธอคนนี้มันยากที่จะเป็นไปได้นะคะ แต่ดูเหมือนว่านะคะ โชคชะตา ฟ้าลิขิตหรืออะไรก็ไม่รู้ทำให้คุณนะคะ ที่แตกต่างกันมากๆน่ะ เข้ามารักกันได้ ไพ่หมายเลข เก้าสิบสาม นะคะ กับไพ่หมายเลขสี่ถ้วยเนี่ย โอกาสพบรักนั้นมีอยู่ แต่สี่ถ้วยเนี่ย จักรวาลบอกว่านะคะ อยากให้นะคะ คุณเปิดใจให้มากๆ บางคนเนี่ย นะคะ มีสเปคหนุ่มในฝันนะคะ สาวในฝัน เวลาที่มีคนเข้ามาแล้วยังไม่ตรงใจ ยังไม่ถูกใจ ไม่ตรงสเปค คุณก็มักจะนะคะ ปล่อยผ่าน แต่ในช่วงเดือนนี้อยากให้ลองเปิดใจ เรียนรู้นะคะ ศึกษาซึ่งกันและกันไปก่อน ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบนะคะ ให้มองแต่สิ่งที่ดี ตัวเราก็ไม่สมบูรณ์แบบ ตัวเขาก็ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราเรียนรู้กันได้นะคะ ความไม่สมบูรณ์แบบของคนทั้งคู่ ถ้าสามารถยอมรับกันได้ ปรับตัวเข้าหากันได้ คุณจะเป็นคู่รักที่หลายๆคนอิจฉาเลยแหละ อีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยมองเห็นนะคะ แม่มดน้อยมองว่าอีกบางส่วนนะคะ ได้ผ่านขั้นตอนเรื่องราวของการมีประเด็นกับคนรักมาแล้ว ทะเลาะกันนะคะ ผิดใจกันเลิกลาจากกันไป แต่ดูเหมือนว่าคุณนั้นนะคะจะตัดกันไม่ขาด โอกาสในการปรับความเข้าใจนะคะ มีอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ใดๆก็ตามก็จะต้องเลือกที่จะมองไม่มีใครนะคะที่สมบูรณ์แบบทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งตัวเขาต้องพยายามปรับตัวยอมรับนะคะ ตัวตนของกันและกันให้ได้แล้วคุณก็จะสามารถเริ่มต้นใหม่กันได้นะคะ คนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นไปนะคะ ทั้งคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันเดียวกันกับคุณเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพฤหัสบดีก็ได้นะคะ หรือว่า เป็นคนที่เกิดนะคะอยู่ในนะคะราศีกรกฎนะคะ ราศีกุมเป็นคนที่เกิดนะคะอยู่ในราศีพิจิก หรือว่าเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินก็ได้ แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อย รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ